สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องของกรดไหลย้อนนะครับ ก็เกิดสาเหตุหลักๆก็คือการที่เรามีระบบการย่อยอาหาร แล้วมีหูรูดตรงระหว่าง กระเพาะอาหารกับหลอดคอเนี่ยมันปิดไม่สนิทนะครับ เวลากระเพาะอาหารบีบกรดบางส่วนไหลย้อนขึ้นมานะฮะทำให้เกิดการบาดเจ็บที่บริเวณลำคอนะฮะ อาจจะรู้สึกเหมือนกับกลืนอะไรลำบากนะฮะจริงๆก็คือมีการบาดเจ็บจากการที่กรดหลั่งออกมานะกดกรดหลั่งออกมาโดนนะครับ ดังนั้นเนี่ย คนที่เป็นอยู่นะครับอาจจะต้องใจเย็นนิดนึงก็มีข้อควรปฏิบัติอยู่สามข้อหลักๆก็คือ การงดอาหารรสเผ็ดนะครับรสเผ็ดนี่งดไปก่อนเลยนะฮะสองก็การเคี้ยวอาหารให้มากขึ้นนะเพื่อช่วยไม่ให้กระเพาะทำงานหนักนะครับสาม การนอนหลังการทานอาหารต้องห่างจากการทานอาหารประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับก็คือให้มีการย่อยอาหารเสร็จเรียบร้อยก่อนค่อยนอนครับเพราะบางคนเนี่ย อาจจะจำเป็นต้องรีบนอนทันทีซึ่ง พอเราทำบ่อยๆแล้วมันจะเป็นข้อเสียก็คือ กรด กรดมันก็จะไหลย้อนเวลาเรานอนขึ้นมาเวลาเรานอนราบนะฮะกรดหลังไหลย้อนออกมานะครับซึ่งโอกาสเนี้ยมันก็จะทำให้เกิดเรื้อรังได้นะครับ หรือสังเกตง่ายๆก็คือถ้าบางคนที่เป็นเยอะเนี่ยเวลานอนกลางคืนเนี่ยก็จะมีอาการไอซึ่งไม่ใช่สาเหตุที่จากไข้หวัดไอเจ็บคอนะฮะ คือเขาไอจากที่ว่ามันมีกรดไประคายเคืองในในลำคอนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ขอฝากให้การบัดตัวเกี่ยวกับ การป้องกันหรือว่าการรักษาเกี่ยวกับกรด ไหลย้อนนะครับเพราะว่า มันสามารถที่จะรักษาให้หายได้นะครับซึ่งยาส่วนหนึ่งก็มีส่วนช่วยอย่างเช่นยาลดกรดโอมิพราโซลนะฮะทานหนึ่งเม็ดสองเวลาก่อนอาหารเช้าเย็น domperidone นะครับสิบมิลลิกรัมก็ทานหนึ่งเม็ดสามเวลาก่อนอาหาร ก็อาจจะต้องทานอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับถ้าพวกนี้ดีขึ้นเราก็หยุดยาได้นะทำใจให้สบายนะออกกำลังนะครับมันก็ไม่เป็นไรละนะครับ แต่อย่าให้มันเป็นบ่อยนะครับเดี๋ยวมันจะบั่นทอนจิตใจนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้แค่แค่นี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจยังมีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอ นอ คนบ้านเฮา ให้โชคให้หมานให้มั่งให้มี อยู่ดีมีแหงอยู่แดงมี